สวัสดีช่อง Honey Channel ครับผม วันนี้ออกมาหามิ้มนะครับ มาเจอรังแรกครับผมรังแรก เจอตัวบินออกขี้ออกเยี่ยวนะครับ อยู่พุ่มนี้นะครับผม อยู่ติดทางเหมือนเดิมครับ ตามทุ่งนา เลาะไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปเอากันครับ นี่นะครับ มันเป็นพุ่มเครือไม้นะครับผม มิมจะชอบเกาะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปตัดกันครับผม ตัดลงมาเรียบร้อยครับผม รังใหญ่อยู่นะครับ น้ำเต็มครับ แต่ไม่ปิดรวงนะครับผม ขับรถผ่านเห็นบินออกขี้ออกเยี่ยวนะครับ ก็เลยเจอนะครับ มุมหนึ่งครับผม น้ำสวยอยู่นะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นรังต่อไปกันเลยครับผม ว่าวันนี้จะได้กี่รังนะครับ ไม่ได้ออก หาผึ้งหามิ้มหลายวันแล้วนะครับผม เพราะว่ามัน เขตผมมันไม่ค่อยมีน้ำนะครับ น้ำไม่ค่อยเต็มนะครับ ช่วงนี้ก็เลยงดออกนะครับ เพิ่งจะมาออกวันแรกนะครับผมวันนี้นะครับ ตัดลงมาอีกหนึ่งรังครับผม อยู่บนต้นนี้นะครับผม มันจะเกาะอยู่ ตามกาฝากนะครับ นี่ครับผม รังก็ พอดีกินเลยนะครับ น้ำก็สวยอยู่ครับผม ปิดตาสวยนะครับ อีกมุมหนึ่งครับผม รังนี้เป็นรังที่สามนะครับผม รังที่สองไม่ได้ถ่ายนะครับผม รังที่สองจะแก่นะครับ รังนี้สวยกว่าเพื่อนเลยครับผม วันนี้ก็หาไปเรื่อยนะครับผม ตามทุ่งนานะครับ วันนี้เหมือนฝนจะตกนะครับผม เป็นลมๆแดดๆนะครับ ฟ้าครึ้มๆนะครับผม วันนี้ก็หาไปเรื่อยนะครับ ขับรถหาไป ตามคลอง ตามชีนะครับผม ถ้ามีก็ตัดไปเรื่อยครับ เจอผึ้งก็เอาผึ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นรังต่อไปกันเลยครับผม ว่าวันนี้จะได้กี่รังนะครับ ได้มาเพิ่มอีกสี่รังนะครับผม มีรังเล็กสามรังนะครับ น้ำเต็มดีนะครับผม ก็ได้รังใหญ่มารังหนึ่งครับ นี่นะครับ รังใหญ่อยู่สูงมากนะครับผม อยู่นู่นนะครับ อยู่เกือบปลายกิ่งนะครับผม ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ ก็มาหาตามคลองตามทุ่งนานะครับผม แถวนี้มีสี่รังครับผม วันนี้ก็ได้มาหลายรังแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นรังต่อไปกันครับผม ว่าวันนี้จะได้กี่รังนะครับ มีแต่รังสวยๆครับผม มาเจออีกหนึ่งรังครับผม นู่นนะครับ เป็นดำๆกลางกอไผ่นะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปตัดกันครับ อยู่ไม่สูงนะครับผมรังนี้ น่าจะเอาง่ายอยู่นะครับ ตัดลงมาเรียบร้อยครับผม นี่ครับ รังอ่อนๆสวยๆเลยนะครับ อีกมุมหนึ่งครับผม หัวน้ำแทบล้นนะครับผม มีสองรังนะครับ เดินอ้อมไปอ้อมมาไปเจออีกรังหนึ่งอยู่ปลายนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปตัดกันครับผม อยู่สูงนะครับ ได้มาแล้วนะครับผม รังนี้ใหญ่กว่ารังเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ อยู่ข้างถนนนะครับผม หาตาม เป็นตรงนี้เป็นสันชีนะครับผม เป็นถนนเลาะไปตามชีนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ รังนี้ก็ใหญ่นะครับผม นี่นะครับ รังอ่อนสวยงามเลยครับผมรังนี้ อยู่ปลายกิ่งนะครับผมกว่าจะเอาลงมาได้ นี่รอยโดนไม้นะครับ อยู่ปลายต้นไผ่เลยนะครับ รังแรกอยู่ต่ำนะครับผมรังที่สองอยู่สูงนะครับ เดี๋ยวขับรถไปหาต่อนะครับผม ไปเรื่อยๆครับผมวันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันรังต่อไปนะครับผมเผื่อได้ต่อนะครับ มาเจออีกหนึ่งรังนะครับผม รังนี้น่าจะอ่อนนะครับ อยู่นู่นนะครับ อยู่กลางจอนะครับผมเป็นดำๆนะครับ ตรงใบไผ่แห้งนะครับผม ในกอไผ่ครับผม เดี๋ยวมาตัด ลุ้นกันครับผม เอายากนะครับผมรังนี้ ตัดลงมาเรียบร้อยครับผม รังอยู่ในกอไผ่นี้นะครับ รังไม่ใหญ่ครับผมรังนี้นะครับ หัวน้ำก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นรังต่อไปกันเลยครับผม ได้มาอีกหนึ่งรังนะครับผม อยู่บนต้นไผ่นี้นะครับ นี่ครับผม ตรงใต้น่าจะเป็นรอยรังขาดนะครับ หัวน้ำปิดตาสวยเลยครับ น้ำเต็มดีนะครับผม อันนี้รอยโดนไม้ไผ่ครับผมกว่าจะลงมาถึงนะครับ เสียโฉมเลยนะครับผมรังนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นรังต่อไปกันครับผม วันนี้ก็ได้มาเยอะนะครับ น่าจะหาจนค่ำนะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับ หัวน้ำฉ่ำๆเลยนะครับผม ไปครับผม ไปลุ้นเลยครับผม ได้มาอีกหนึ่งรังนะครับผม หัวน้ำสวยอยู่ครับรังนี้ครับ อุ้มๆเลยนะครับ เกาะอยู่กับต้นข่อยนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ก็เพิ่งเอาออกมาครับมาเคลียร์ตัวออกนะครับผม เขตนี้น้ำดีมากนะครับ นี่นะครับ เกาะอยู่กับกิ่งนะครับผม ก็เลยต้องตัดแบบนี้นะครับ กิ่งมัน อยู่สุดโคนเลยนะครับ หัวน้ำสวยมากครับผมรังนี้นะครับ อีกมุมหนึ่งครับผม นี่นะครับ น่าจะเป็น ดอกตะขบนะครับผมที่มันกินนะครับ เพราะว่า อยู่ตรงนี้ต้นตะขบเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ อยู่ฝั่งนู้นก็มีนะครับผม สวยมากครับผมรังนี้นะครับ น้ำก็สวยนะครับ ภูใหญ่นะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นรังต่อไปกันเลยครับผม ได้มาอีกหนึ่งรังนะครับผม อยู่บนต้นไผ่ครับผมรังนี้ครับ เพิ่งไปเอาลงมานะครับผม กว่าจะเอาลงมาได้นะครับ รอยโดนไม้ครับผม กว่าจะมาถึงพื้นก็ เละครับผม นี่นะครับ ตัวเพิ่งเขี่ยออกนะครับผม อันนี้รอยไม้นะครับผม มันขึ้นรอยไม้ต้นไผ่นะครับ มันขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแทรกรังผึ้งนะครับ มุมนี้สวยเลยครับผม ใหญ่อยู่นะครับผมรังนี้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นรังต่อไปครับผม วันนี้ได้เยอะนะครับ ได้มาอีกหนึ่งรังครับผม อยู่บนต้นไผ่ต้นนี้นะครับ อยู่ทุ่งนาตัวเองครับผม รังสวยๆเลยนะครับ น้ำรังนี้จะออกใสๆนะครับผม ไม่รู้ว่าเกสรดอกอะไรนะครับ นี่ครับผม จะออกใสๆหน่อยนะครับ รังอ่อนสวยเลยครับผม เขตนี้น้ำดีมากนะครับผม เอารังไหนก็เต็มทุกรังนะครับ ไม่ค่อยมีฝอนะครับผมช่วงนี้นะครับ ดอกไม้ใหญ่น่าจะ เริ่มมีแล้วนะครับผม ตามทุ่งนานะครับ นี่นะครับบรรยากาศครับผม รังที่แล้วเอาอยู่นู่นนะครับ กอไผ่ต้นข้างใต้สองกอนั่นนะครับ เดินขึ้นมา กอนี้ก็มาเจออีก นะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นรังต่อไปนะครับผม เผื่อจะได้อีกนะครับ ได้มาอีกหนึ่งรังแล้วนะครับผม อยู่กอไผ่เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ถ่ายตอนลงมาเลยนะครับผม อยู่ที่ทุ่งนานะครับผม ต่อจากรังเมื่อกี้นะครับ หัวน้ำสวยๆครับผม ก้อนใหญ่อยู่นะครับ แต่ไม่ปิด ไม่ค่อยปิดตานะครับผม หยดแล้วครับผม รังก็พอดีกินนะครับ ไม่แก่มากนะครับผม เดี๋ยวมีอีกรังหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวตัดลงมาให้ดูครับ มันจะอยู่ข้างนอกนู้นนะครับ ทางนู้นนะครับ เดี๋ยวไปเอาแป๊บเดียวครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ได้มาอีกหนึ่งรังครับผม รังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับรังนี้ แต่หัวน้ำสวยอยู่นะครับผม น้ำหยดออกมาครับ นี่ครับผม รังอ่อนๆนะครับ รังนี้ดุนะครับผม โดนไปหลายทีเหมือนกันนะครับ แรงมากครับผมช่วงนี้นะครับ ดีที่มันมีน้ำนะครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้พอนะครับผม ก็ได้หลายรังนะครับ เป็นสิบแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม